GIT เฟ้นหาศักยภาพของนักออกแบบที่มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นเหนือจินตนาการ ภายใต้หัวข้อ Enchanted Hues Unlocking the Secret of Primary Color Theory การออกแบบที่ต้องผสมผสานอัญมณีธรรมชาติ 3 สี ได้แก่ ทับทิม ไพลิน และบุษราคัม พร้อมยกทีมผู้เชี่ยวชาญร่วมตีโจทย์ ยกระดับต่อยอดการออกแบบสู่สากล ชิงเงินรางวัลมากกว่า 7,000 เหรียญสหรัฐ พร้อมโล่เกียรติยศ สำหรับผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวด สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ผ่านทางเว็บไซต์ www.gitwjda.com
ครับ วันนี้เป็นการจัดแถลงข่าวนะครับเรื่องของการประกวด GIT World Jewelry Design Award ครั้งที่ 18 นะครับบนธีม Enchanted Hues Unlocking the Secret of Primary Color นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยธีมพิเศษที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยก็คือการที่ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีนะฮะโดยเฉพาะพลอยมีค่าไม่ว่าจะเป็นทับทิมไพลินกับบุษราคัมนะครับเราก็เลยดึง 3 สีหลักเนี่ยขึ้นมาเป็นแม่สีหลักในการออกแบบในการแข่งขันปีนี้นะครับปีนี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไปในกลุ่มประเทศต่างๆเพิ่มมากขึ้น ก็คิดว่าจะมีผู้ส่งชิ้นงานเข้าประกวดมากขึ้น การจัดประกวดอย่างลักษณะนี้นะ GIT มองว่าเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรม อัญมณีและเครื่องประดับของไทยนะครับให้ เป็นที่รับรู้อันที่หนึ่งแล้วก็ให้เป็นสื่อสารออกไปให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นหับในเรื่องของการ ผลิตนะฮะในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพในเรื่องของการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในเรื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับไทยเป็นเวทีนะครับที่อยากจะให้นักออกแบบหรือประชาชนผู้สนใจทั่วไปนะครับได้ปลดปล่อย นะฮะในเรื่องของจินตนาการในเรื่องของ ความต้องการดีไซน์ต่างๆเนี่ยให้ออกมาเป็นรูปธรรมเป็นเรื่องของจิวเวลรี่นะครับโดยคนที่เข้าร่วมประกวดครั้งนี้เนี่ย คนที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาใน4แบบวาดสุดท้ายเนี่ย เราจะมีการผลิตชิ้นงานจริงขึ้นมานะครับเพื่อจัดประกวดออกไปในงานแสดงสินค้าต่างๆรวมถึง กลุ่ม อีกแบบวาดอีก30แบบวาดที่อยู่ในรอบสุดท้ายเนี่ย จะได้ ได้รับการจัดแสดงออกไปในงานแสดงสินค้าต่างๆเช่นกันนะครับ
What I'm looking for, I'm looking to see what the designers all over the world, because this is an international competition, and Thailand with the GIT is launching this beautiful challenge. So I want to see what the designers, the most creative people in the world, They gonna present for this beautiful competition, starting from the primary color. So you may think something classic, no, ruby, sapphire, and emerald, but in this world of changing, we are expecting creativity at the maximum level, with stones and cut and shape, oversized, and jewelry with the meaning. This is very important. So I'm looking for the excitement of this competition, where our Thailand is the cradle of the launching of this challenge.
ผมว่าปีนี้ ธีมน่าสนใจนะฮะเป็นเรื่องของสีสันฮะประกอบกับการเปิดโอกาสให้นักออกแบบหรือผู้เข้าประกวดต่างๆนะฮะได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลายนะครับฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการนะฮะที่เปิดโอกาสเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆที่นอกเหนือจากตอบสนองหรือว่าพยายามจะนำเทรนด์ในเชิงอุตสาหกรรมและอาจจะมีเรื่องความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามี message ใหม่ๆที่จะบ่งบอกไปกับนานาชาติหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ได้นะฮะทั้งในเรื่องของงานจิวเวลรี่เองนะฮะและหรือ message อื่นๆที่จะตามมาครับผมนะฮะ
ค่ะส่วนตัวเราอยากเห็นอะไรที่เป็นการที่ใช้จินตนาการอย่างแบบสูงสุดเลยค่ะแล้วก็ matching กับstory กับสิ่งที่ดีไซเนอร์อยากที่จะดีไซน์ออกมาหรือว่าประชาชนทั่วไปที่มีความเหมือน creativity ว่าอยากมาลองปลดปล่อยความimagination ใน competition นี้นะคะก็ขอให้แบบมาให้เต็มที่เลยแล้วก็ลองทำอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจให้ลองมาทำดูเลยค่ะ
ค่ะในแง่ของการออกแบบนะคะ คือเวทีเนี้ยเป็นเวทีตอนนี้เป็นระดับโลกแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้นักออกแบบทั่วโลกเนี่ยส่งผลงานเข้ามาประกวดได้อย่างไม่ได้ปิดกั้นสิ่งใดเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะแสดงผลงานแสดงศักยภาพของตัวเองบางทีเราอาจจะไม่ทราบว่าศักยภาพของตัวเองไปที่ถึงจุดไหน เวทีเนี้ย เป็นการเปิดโอกาสให้คุณสามารถที่จะปลดปล่อย งานของคุณออกมาได้จากกรอบที่บางทีอาจจะทำงานประจำหรืออาจจะทำงานอะไรของตัวเองอยู่ เวทีนี้ทำให้คุณสามารถที่จะทำชิ้นงานที่มันหลุดออกจากกรอบที่ตัวเองที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ โดยที่ คอนเซปต์ของปีนี้เป็นเรื่องของสีแม่สีสามสี Theory of Primary Color Theory เนี่ย เป็น challenge มากนะคะ เพราะว่าสามสีเนี่ยแรงทั้งสามสี คุณจะผสมยังไงให้สีเนี่ยมันดู ละมุนเข้ากันและ balance ทุกอย่างได้ รวมทั้งเข้ากับคอนเซปต์ที่คุณมี ที่คุณคิดหามา หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณสนใจอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของ material หรือไม่ว่าจะเรื่องของ คอนเซปต์ที่คุณหลงใหลอยู่ในณตอนนั้น แล้วอีกเรื่องหนึ่งคืออย่างที่คุณอลิซิโอบอก คืออยากที่จะให้เปิดกว้างในเรื่องของการสวมใส่ จริงๆแล้วจิวเวลรี่เนี่ยมันคือ sculpture ที่ อยู่บนร่างกายมนุษย์ ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายก็ได้ แต่ขอให้มันสามารถที่จะสวมใส่ได้ ซึ่งมันต้อง practical แล้วก็สามารถที่จะผลิตออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นจริงขึ้นมาได้ค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่คาดหวังที่อยากที่จะเห็นนักออกแบบ จะทำผลงานออกมารังสรรค์ผลงานที่สวยงาม และสามารถที่จะออกเป็นชิ้นงานจริงได้ใน Finalist ด้วย
ว่า GIT เราจัดงานประกวดมาเนี่ย 17 ปี ปีนี้ขึ้นปีที่ 18 นะครับ เรามีความรู้สึกเสียดายผลงานนะครับที่ได้รวบรวมเข้ามาปีหนึ่ง ร่วมพันผลงานนะครับ เราก็เลยทำเป็น GIT Gallery Design Gallery ขึ้นมาเพื่อจะเป็น community ของนักออกแบบทั่วโลกนะครับ ในช่วงแรกเราอาจจะโฟกัสที่นักออกแบบไทยก่อนนะครับ ให้ส่งโปรไฟล์เข้ามาร่วมอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ รวมถึงชิ้นงานหรือดีไซน์ต่างๆดีไซเนอร์บางท่านเนี่ยอาจจะดีไซน์แบบออกมาเป็นร้อยเป็นพันแบบ พอเสนอลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าอาจจะเลือกของคุณแค่แบบ 2 แบบ แบบที่เหลือเนี่ย โอเค ไม่ตรงกับท่านนี้อาจจะไปตรงกับสเปคของลูกค้าท่านอื่น ตรงนี้จะเป็นช่องทางที่ จะผลักดันให้ ท่านมีช่องทางในการที่จะพัฒนาในเรื่องของตัวการทำงานนะครับ ในเรื่องของการสร้างงานการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วย เพราะว่าวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเรา นะครับ กลุ่มใหญ่จริงๆ คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น SME นะครับ ส่วนมากเนี่ยยังไม่มีดีไซเนอร์เป็นของตัวเองนะครับ จะทำงาน OEM ตามที่ลูกค้าถือแบบเข้ามา วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ให้ท่าน ทำลักษณะเป็น value creation หรือ value added เข้าไปนะ ใน production ของท่านนะครับ เราก็เลยเปิดช่องทางนี้ขึ้นมาเป็น GIT Design Gallery นะครับ เป็น community ใหญ่ที่เรากำลังจะเริ่มผลักดัน เรามีเว็บไซต์นะครับ gitwjda.com นะครับ จะมีรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของธีมนะครับ รวมถึง ขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะครับ สามารถส่งหรือสมัครเข้ามาได้นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับ แล้วเราก็จะมีการตัดสิน นะครับรอบสุดท้ายในการมอบรางวัลทั้งหมดในวันที่ 11 มิถุนายน นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะนักออกแบบทั้งหมดเนี่ย ปลดปล่อยพลังของท่านออกมานะครับ อันนี้เป็น challenge กรรมการเราจริงๆนะฮะ จะเห็นว่ากรรมการปีนี้เนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่แต่คร่ำหวอดอยู่ในวงการจิวเวลรี่นะครับ บางท่านเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยเนาะอยู่กับวงการจิวเวลรี่มานะครับ แล้วบางท่านก็จะเป็น นักออกแบบที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นอาจารย์นะครับ เป็นนักออกแบบในต่างประเทศอีก 2-3 ท่านที่จะมาร่วมกับเรา ตรงนี้เนี่ยอยากให้ท่านปลดปล่อยศักยภาพของท่านออกมา challenge กรรมการกันนะครับ แล้วก็ผลสำเร็จตรงนี้เนี่ย ก็จะตอบโจทย์อย่างน้อยอย่างที่เมื่อกี้บนเวทีพูดกันนะครับ ถึงแม้ว่า แน่นอนครับมันมีผู้ชนะแค่ 4 รางวัล แต่ท่านที่เหลือจะได้ประสบการณ์ได้สั่งสมสิ่งต่างๆ ไป แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้ว่า แนวคิดของต่างๆ อีก 700-800 ผลงานเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะครับ คิดว่าเป็นเวทีที่เหมาะสม กับการประกวดครั้งนี้มากขอบคุณมากครับ